เอาละครับ กราบสวัสดีครับแฟนเพจซูมระยองที่รักและเคารพทุกท่านนะครับไปทางไหนทุกคนถนนสุขุมวิทครับขาออกเมืองระยองอันแน่ผมไม่รู้ว่าไอ้ทางไหนนะครับเป็นรถยนต์ที่นางส่วนบุคคล นะชน ชนไอ้ไรบางแป๊บนึงนะชนเสาไฟฟ้าทุกคนนี่เสาไฟฟ้าตัวนี้เลยนะ เสียหายนะครับหนึ่งต้นนับว่าเป็นความโชคดีนะที่รู้จักเสาไฟฟ้าผ่านต้นไม้ไป นะครับบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายนะครับยังไม่ประสงค์โรงพยาบาลนะครับท่านใดที่เดินทางเวลานี้นะครับถนนสุขุมวิทขาออกเมืองระยองนะครับก่อนถึงปากทางยายดาถ้าท่านใดที่เดินทางมาเมืองเนี่ยผ่านตะพงมาครับก่อนถึงปากทางยายดาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับมีอุบัติเหตุนะครับมีรถของกำลังอาสากู้ภัยสว่างพรกุศลจังหวัดระยองและกู้ชีพตะพงนะครับ เปิดไฟสัญญาณอยู่ วับวาบเลยนะให้ท่านได้เห็นชัดเจนเลยนะครับก็เดินทางด้วยความระมัดระวังไม่ต้องรีบกันเลือกกันล้นเลยนะรถจักรแยกตะพงมานะฮะรถยังไม่มีนะครับพอไฟเขียวมาปั๊บเนี่ยก็จะมาเยอะเลยนะนะครับคนละแชร์สองแชร์ลงกลุ่มต่างๆเพื่อเป็นสาธารณะนะครับ ถ้าไหนทุกคนดู โอ้ยเนี่ย น้อยขันเลยนะที่จะชนเสาไฟฟ้าแล้วรถเนี่ย แล้วดูผ่านต้นไม้ไปเฉยเลยไปทางไหนนู่นหรือไปนู่น โอ้นี่นี่คือชิ้นส่วนตัวไหนขออยากจับได้ไหมครับทุกคน อ้ายเล็กนี่เนี่ย โอ้เป็นแกมเอาแกมรถหรือแกมรถแกมรถ แกมล้อหน้ารถที่น่ะ ทางไหนไปดู ที่น้อย นี่ผ่านต้นไม้ไปทุกคน นี่ฮะผ่านต้นไม้ไปนะครับแฟนเพจนะฮะ แชร์ก่อนนะครับคนละแชร์ต้องแชร์เนี่ยลงกลุ่มต่างๆเป็นสาธารณะมาเป็นจิตอาสาหน้าจอไลฟ์สดเพจซูมระยองนะครับช่วยการเตือนที่ขับขี่ยานพาหนะนะครับมีสติหน่อยในอย่ามือลอยนะครับอย่าเล่นโทรศัพท์มากจนเกินไป นะครับ หายรอรุ่นที่น่ะ ใช่ป่ะ ใช่แปะรอเหรอ รอโอ้ยโอ้ยแม็กแตกอีน่ะ อืม หาไหนแม็กแตกบน แม็กแตกแม็กแตก อืม ขอไข่ขอชิงแปดสามศูนย์สามระยอง เดี๋ยวผมดูก่อนเห็นชัดดีไหม แม็กแตกที่ล่ะเอาแชร์ก่อนแชร์ก่อนแชร์ก่อนเนี่ย แชร์ก่อนปักทางยายดาทุกคนไก่เคียงปักทางยายดา ขาออกเมืองระยอง สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจศูนย์ระยองที่รักและเคารพทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อุบัติเหตุนะครับก่อนถึงอานางาบิดแต่ไซเลยนะถ้าไหนก็ใจเย็นนะเพราะว่า มันจะมืดด้วยสิเหลืองเหลืองเนี่ยมันก็มืดอันเนี้ย ก็ระมัดระวังให้ภัยกันเนี่ยอย่า ใจร้อนเกิน ขอโทษครับ โอ้ทางเปียกเลย สวัสดีจ้า สวัสดีครับ โชคดีโชคดีนะที่ไม่ข้ามเลนไป โชคดี ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับนับว่าเป็นความโชคดีมากนะครับสวัสดีฮะนะครับเข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกันนะครับ พูดคุยได้นะผมรายงานสดนะครับอยู่ถนนสุขุมวิทครับขาออกเมืองระยองก่อนถึงปากทางยายดาท่านใดที่เดินทางมาจากถนนสายสามสิบหกผ่านเลยแยกตะพงมาผ่าน ตลาดผลไม้ตะพงมานะครับ เล็กน้อยเลย เล็กน้อยเท่านั้นนะครับมีรถของอาสาเปิดไฟสัญญาณวิบวับวิบวับนี้สินะครับให้รู้ว่ามีอุบัติเหตุนะครับตอนนี้ก็รอเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองระยองและก็รอรถยกนะครับ รอรถสไลด์มานะเพราะว่ารถเนี่ยขับเคลื่อนไม่ได้นะครับมีทรัพย์สินราชการเสียหายด้วยนะครับเป็นเสาไฟฟ้า อ้าวก็ระมัดระวังกันนะครับไม่ว่าจะเส้นถนนสายสามสิบหกสุขุมวิทนะครับหรือตามซอกตามซอยนะครับทางแยกทางร่วมนะครับก็ระมัดระวังไฟแดงอย่าไปชะล่าใจนะครับบางทีไฟเขียวเราเนี่ยแต่เขาก็จะพานะนะไม่ทายนะ บางทีเขาก็ลืมนะครับบางทีเราก็ลืม ถึงทางแยกทางร่วมถึงไฟแดงเบาสักนิดนึงไฟเขียวก็ดูสักนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะเอาทุกคน สวัสดีพี่น้องครับ อยู่ที่ไหนครับบอกตำแหน่งด้วยครับนะผมรายงานสดอยู่ถนนสุขุมวิทครับก่อนถึงปากทางยายดานะครับหลุดไฟแดงตะพงมาพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสภ.เมืองระยองนะครับกู้ชีพตะพงและสว่างบัวกุศลจังหวัดระยองถึงที่เกิดเหตุนะครับตรวจสอบแล้วไม่มีคนเจ็บไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บมีทรัพย์สินราชการเสียหายนะฮะอยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่รอประกันนะครับรอรถสไลด์นะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับคุณเต้าสุภารักษ์สวัสดีครับสวัสดีคุณประนอมครับ สบายสบายสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีแฟนเพจสุรยอทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เข้ามาแล้วนะ ก็คนละแชร์สองแชร์ไปนะครับลงกลุ่มต่างๆเพื่อเป็นสาธารณะนะครับให้พี่น้องเราได้ระมัดระวังกันนะบนถนนสุขุมวิทครับขาออกเมืองระยองเลยตลาดผลไม้ตะพงมาก่อนถึงปากทางยายดามีอุบัติเหตุมีรถของอาสาเปิดไฟสัญญาณอยู่เลนขวาให้ท่านเข้าซ้ายไประมัดระวังนะครับ เอานะก็ขอบคุณ ขอบคุณอาสาอีกครั้งหนึ่งกู้ชีพตะพงขอบคุณพลเมืองดีนะครับ ขอบคุณพี่อะไรไม่รู้ส่งดาวมาให้ขอบคุณนะครับมาชาไหนชื่นใจจริงนะใครส่งดาวให้เนี้ย อ้าวทำไมรถติดที่นี่เลยหรือ รถติดรถติดถึงนี่เลยอ่ะแสดงรถเยอะขาเข้าเมืองระยอง เอาแล้วก็ขอบคุณพี่น้องแฟนเพจซูมระยองครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกันแชร์แล้วคอมเมนต์ขึ้นมาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ นะผมต่อไปก็ทุกคนนะครับก็เดินทางปลอดภัยนะเดินทางปลอดภัยกันนะครับผมซูมระยองศูนย์ห้าแปดนะครับซูมระยองศูนย์ห้าแปดเหล็กแต่พงฮีขออยากจบไล่โดยเพียงเท่านี้ โดยรักและเคารพทุกท่านกราบสวัสดีครับ จบแบบดื้อเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ